สวัสดีฮะทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งใน EP ที่ 7 EP นี้มีความ special อย่างไรโปรดดูที่การแต่งตัวนะฮะเพราะว่าวันนี้เราจะมีการประกวดอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันวันนี้มันตรงกับวันเกิดของโอมเราก็เลยจะมีการจัดปาร์ตี้จะมาเบาๆแบบไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้ผู้เข้าประกวดทุกท่านไปถึงไหนกันแล้วเริ่มต้นจากแอดมินของเราเลยฮะวันนี้ใส่ชุดสีอะไร
สีน้ำเงินค่ะถือเรื่องโชคลางวันนี้สีน้ำเงินจะได้ลาภ
ไม่ อุ้ยจำไม่ได้อ่ะอ๋อมือแปะยาชาชุดสีอะไรฮะวันนี้มาในธีมอะไร
อ๋อสีฟ้าค่ะ
วันนี้ช่างเดือนแต่งหน้าโทนอะไรคะ
โทนกำแพงบ้านค่ะส้มอิฐ
มี reference เป็นใครคะ
เป็นจุ๋ยค่ะ
เป็นจุ๋ยตอนนี้ได้อะไรอยู่คะ
จุ๋ย
ตอนนี้ได้ถุยได้ถุย สวัสดีค่ะคุณบัวพาผมนี่คือตะกร้าวมัดเอาไว้ตรงนี้ทำเป็นทรงน้ำพุแล้วก็ปล่อยแกะเอาไว้ตรงนี้2อันเป็นทรงน้องแนทเกษรินรู้จักไหมน้องแนทเกษริน ทันไหม
ทันค่ะ
เคยเห็นผลงานเขาไหม
เคยค่ะ
เคยเหรอ น่าเกลียด <laughs> คนต่อไปอันนี้คือ top 5 top three ทุกเวทีจะต้องมีเขาอันนี้มาในธีมอะไรฮะมู่หลาน
หวานเชยค่ะ
หวานเชยโอเคฮะ <laughs> ไปดูชั้นต่อไปกันนะฮะ ชั้น2วันนี้คิดว่าการแต่งผมการแต่งหน้าจะได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่คะ
ได้ที่หนึ่งค่ะได้ที่หนึ่งค่ะเดี๋ยวได้ที่หนึ่งค่ะ
ที่หนึ่ง อ๋อเสียงต้องเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้ผมจริงนะฮะผมจริงที่ช่างผมเก่งมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
ใช่ค่ะ
เป็นช่างที่ไม่ค่อยเข้ามาที่ร้านติดแฟน
ไม่ใช่ค่ะอย่าพูดแบบนั้นค่ะเดี๋ยวขายไม่ออกค่ะ
โอเคค่ะอุ้ยแต่งหน้าสวยมากป่ะชั้น3ฮะ ชั้น3ตอนนี้กำลังโอ้โหวุ่นวายกันมากเลย อ่ะเริ่มต้นจากคนนี้เลยฮะโอ้ยลงยันคอยเหรอคะ
ค่ะ
วันนี้มาในตำแหน่งบทบาทอะไรคะกรรมการหรือผู้เข้าประกวด
แล้วแต่เขาจะจัดสรรให้ค่ะ
อ่ะโอเคถ้างั้นขอคำถามแรกเลยนะคะคุณคิดอย่างไรกับสถานการณ์โควิดตอนนี้ที่ยังเอาไม่ได้หรอแม่ <laughs> ช่างกันคิ้วที่ทุกคนรักมากวันนี้แต่งตัวโทนอะไรคะ
ว่าไงค่ะ สีชมพูค่ะ
ได้ข่าวว่าชุดแตกต่างที่สุดเลยถูกไหม
ใช่ค่ะเหมือนไหว้ค่ะ
ฮะ
รำแก้บนค่ะ
ครบแล้ว3ชั้นเดี๋ยวโอมขอเวลาแต่งหน้าทำผมบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าล้างเท่านั้นค่ะ
หมายเลข1น้องอมหวานชัชชาชิตาภาบุญบารมีผีผักขอให้ได้มงสวัสดีค่ะ
หมายเลข2ค่ะ เธอจะเดินมาถึงเวทีไหม
ประกวดวันนี้นะคะทุกท่านเช่าชุดมา 4,500 หมดแล้วค่ะ อ่ะแนะนำตัวค่ะ
เบอร์2ซิเคตกีนะคะ ขำอะไร
หมายเลข3
งามอย่างไทย โอ้ตาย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 อะไร เธอมาในธีมผมสีบลอนด์โอ้โอ้ยแม่ พอแล้ว
สวัสดีค่ะ Hello Hi, how are you? นาตาลีดูเชียงนะคะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข4
นางงามทุกท่าน
ค่อยๆค่ะคุณ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข4ความสามารถพิเศษของเธอคือ
คือ
ต้มยานะคะ
Amanda
แม่อแมนด้ายังสาวกว่านี้
หมายเลข5นะคะ
หมายเลข5ค่ะก๊อตจิโกะค่ะ
จริงๆทางกองประกวดจำกัดอายุนะคะไม่เกิน 35
ค่ะหมายเลข6
เธอมาในความสามารถพิเศษเล่นอีมอนซ่อนผ้านะคะ
ยังไม่หมด
สวัสดีค่ะเดือนพฤษภาสวยหยาดฟ้ามหาสมุทรแต่ตุดเมินค่ะ
มึงเพิ่งคิดชื่อเมื่อกี้นี้ใช่ไหม ต่อไปขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข7ความสามารถพิเศษของเธอ 939 เท่ากับคนประมาณ 30 เมตร
หมายเลข7นะคะอาซีน่าค่ะ
ขอแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงค่ะ
ไม่ได้
หมายเลข9แต่งหน้าและลงตัวตั้งแต่บ่าย 3เสร็จประมาณ2 ทุ่ม
จริตเวเน
ชุดของเธอนั้นก็คือสามารถกวาดขยะไปได้ด้วยแล้วก็หัวของเธอนั้นคืองานพฤกษชาติ
สวัสดีค่ะน้องเบนนะคะไม่มงไม่ลงจากเวทีค่ะ
หมายเลข10ค่ะหมายเลข10
ผมพังไปแล้วครึ่งหนึ่ง เธอเดินท่านี้มาตั้งแต่จังหวัดปราจีนบุรีถึงกรุงเทพมหานครนะคะ โอ้ยหวานหยาดมากว้าย
สวัสดีค่ะพัชรีบานเบอร์ค่ะ มาจากปราจีนบุรี
หมายเลข11ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 11 นะคะ โสภินภา วิจิตรวงศาคณาญาติค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ย่อเกือบไม่ลงนะคะ ไม่ใช่ติดชุดนะคะ ติดพุง
หมายเลข 13 ค่ะ
นางงามท่านนี้หน้าแดงมากสงสัยจะเมาไวน์ ช่างแต่งหน้าเขาแต่งเก่งเนาะแต่งผู้หญิงให้เหมือนกระเทย
สวัสดีค่ะ ชื่อจีราปียานะคะ จีสวยค่ะ
จิ๋มสวยอ๋อ
สวย
หมายเลข 14 ค่ะ
สวยทุกอย่างยกเว้นหน้า ระวังดอกไม้จะสวยเกินหน้านะคะ จะไม่ขึ้นมาข้างบนหน่อยเหรอคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ พรฟ้าประธานพรมาแซงมงค่ะ ฝากเป็นกำลังใจและแรงเชียร์ให้กับน้องปีโป้ด้วยนะคะ หมายเลข 14 ค่ะ
หมายเลข 1 ค่ะ
หมายเลข 1ค่ะ
ตอบคำถามค่ะ หมายเลข 1 อยากตอบคำถามลำดับที่เท่าไหร่มีตั้งแต่1ถึง18
เอาหมายเลข 1 ค่ะ
คุณรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณได้รับตำแหน่งแล้ว เราจะมีการเซ็นสัญญา 10 ฉบับพร้อมกับหักเปอร์เซ็นต์ 70-30 ค่ะ
ก็ไม่รู้สึกอะไรนะคะ เพราะว่าตำแหน่งก็คือตำแหน่งไม่อยากเป็นตำนานค่ะ รู้สึกว่า 70% ก็คือปกติค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้คือให้ฟรีมาตลอดค่ะ ใช้งานฟรีได้นะคะ
หมายเลข 2 นะคะ แล้วแต่ดวงแต่เวรค่ะคำถามข้อที่เท่าไหร่คะ1ถึง18
9 ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่าตายแล้วอยากไปไหนคะ นางงามช็อตไปนะคะ เราจะนับ 1 2 3
อยากไปสวรรค์ค่ะ
โอเคค่ะ แค่นี้ ช็อตใหม่ค่ะ ขอเชิญผู้เข้าประกวดลำดับถัดไปนะคะ เบอร์ 3 ค่ะ
2ถึง18 10
คำถามนี้ค่อนข้างซีเรียสมากนะคะ แฉแวบแวบแวบแฉแวบแฉแวบแวบแวบแฉแวบ เพลงนี้ปลุกใจและมีความหมายด้านใดในวันกีฬาสีจงแสดงวิสัยทัศน์ค่ะ
Can I have that in English, please?
I sure.
Okay. So I believe the song Share Web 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 Share Web Share Web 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 for me. It's amazing. I believe them. It makes everyone happy, and it's like it makes everyone love each other, and it's amazing. Thank you.
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เขาตอบคำถามดีมาก
แปลว่าอะไรคะ
เพลงนี้ Amazing มากรู้เรื่องแค่นี้ หมายเลข 4
ทำไมเดินแบบ
เลือกคำถามค่ะ
Four please.
สงสัยผู้เข้าประกวดท่านเมื่อกี้นี้ลงไปแต่กายหยาบจิตวิญญาณยังอยู่บนเวที ถ้ากรรมการบอกว่าคุณชนะเลิศ คุณจะเชื่อหรือไม่เพราะเหตุใดคะ
Oh, amazing.
ตอบไปภาษาไทยค่ะ
อ๋อตอบแล้วค่ะ I speak English. I can speak Thai.
คำตอบคือโอ้ Amazing ค่ะ
หมายเลข 5 นะคะ เลือกคำถามค่ะ
ข้อ 5 ค่ะ
ระหว่างดัดฟันกับดัดสันดาน คุณจะเลือกดัดอะไรเพราะอะไรคะ
เลือกดัดสันดานค่ะ เพราะว่าถ้าสันดานไม่ดีก็ควรจะดัดให้มันดีนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
หมายเลข 5 ค่
คุณคิดว่าจุดอ่อนของคุณคืออะไร แล้วจะแก้ไขมันอย่างไร
จุดอ่อนของเดือนนะคะก็คือความสวยค่ะ
แล้วจะแก้ไขอย่างไรคะ
แก้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าสวยมากๆ
หมายเลข7อยากได้คำถามเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะ ภาษาไทยนะคะคำถามข้อนี้เหมาะกับเขามาก10คูณ10บวก10หาร10เป็นเท่าไหร่คะ
0ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคำตอบที่ผิดด้วยค่ะ11นะคะคือคำตอบที่ถูกต้องไม่เป็นไรค่ะเราโตแล้วสมองไม่ต้องมีเยอะก็ได้
หมายเลข9
หมายเลข3ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่าคุณเกิดมาทำไมคะ
เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อที่จะได้รับมงกุฎในวันนี้นะคะ จะบอกว่าเบนเป็นคนที่พยายามและเป็นคนที่อดทนและมุ่งมั่น จะทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเพราะฉะนั้นเราต้องทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำและเราจะทำออกมาได้ดีค่ะ
และครั้งดี
เพราะงู
หมายเลข10
เลขสุดท้ายเลยค่ะ18
ถ้าเปลี่ยนใจไปรักใครได้ฉันรักไปแล้วแล้วถ้าเปลี่ยนไม่ได้จะทำอย่างไร
ไม่ต้องทำอะไรเลยเราอยู่เฉยๆเราสวยเราคิดว่าวันนี้เราจะไปสักคิ้วที่ Secret Om เราสวยเราจบใครๆก็จะเข้ามาเขาไม่รักเราเราไม่ต้องรักเขาเราไม่ต้องสนใจสวัสดีค่ะ
16ค่ะ
ถ้าคุณอยู่ในผับแต่คุณเป็นใบ้แล้วคุณเจอชายหนุ่มที่คุณชอบมากคุณจะขยับร่างกายแบบใดเพื่อมัดใจเขา ว้าย หมายเลข13นะคะ
เหลืออะไรบ้างคะ
เลือกมาก่อนค่ะ
13ค่ะ
13 13ไปแล้วค่ะ
ไปยังไหม
ยังไม่ไปค่ะ
พิธีกรเมาไหมคะ
ไม่เมาค่ะคำถามมีอยู่ว่า
ค่ะ
คุณคิดเห็นอย่างไรกับการที่มีแฟนเป็นทอม
ก็ดูน่ารักดีนะคะ
เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วยค่ะเพราะความรักมีทุกรูปแบบ
ลำดับสุดท้ายใน
หมายเลข14นะคะ
หมายเลข14นะคะก็ขอเลือกหมายเลข14ค่ะ
ถ้าอาจารย์โอมไม่ทำอาชีพสักคิ้วแล้วคุณคิดว่าอาจารย์โอมควรทำอาชีพอะไร
แน่นอนค่ะถ้าเกิดว่าอาจารย์โอมไม่ได้ทำอาชีพสักคิ้วอาจารย์โอมก็ต้องเป็นช่างแต่งหน้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะณตอนนี้ที่อาจารย์โอมมาถึงจุดนี้เพราะว่าอาจารย์โอมเป็นผู้ที่มีความสามารถและการแต่งหน้าก็จะสามารถทำให้อาจารย์โอมเนี่ยต่อยอดไปได้ค่ะและที่สำคัญอาจารย์โอมกตัญญูต่อครอบครัวและอาจารย์โอมกตัญญูต่อกัลยาณมิตรทุกคนค่ะนี่คือสิ่งที่ผลักดันให้อาจารย์โอมมาเป็น Secret โอมในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเขาตอบคำถามดีมากนะคะคุณ
สอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเอาสิ
อ้าวพวงมาลัยไปไหนคะพวงมาลัยพวงมาลัยค่ะ
เพื่อกดดันแต่ว่า
ประกาศรางวัลที่ 5 ก่อนแล้วกันนะคะ
รางวัลที่ 5 ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 10 ค่ะ
คุณถึงได้รางวัลแล้วเอามันจะถึงไหมเนี่ยอ่ะไป
พ่อเดี๋ยวอมให้ นี่แหละ กูเอาเงินไปจ่ายค่าชุดค่าปรับ
รางวัลที่ 5 นะคะ หมายเลข 10 ค่ะ
ต่อไปรางวัลที่ 4 นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 ค่ะ
11มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
1 ใน 3 นะคะ
3แล้วนะคะ
เราจะให้1 ใน 3 มายืนจับมือกันค่ะ อีเดือน มึงติด1 ใน 3 เอลเดือนเบน
ขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ปีที่แล้วกูก็จับมือ ปีนี้กูก็จับมืออีก
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 ค่ะ มีสายสะพายด้วยนะคะ
ไพลินชอบกินกล้วยค่ะไพลินชอบกินกล้วยแต่ว่าอยู่บ้านก็กินเงาะค่ะ
เชิญหมายเลข 9 และหมายเลข 1 จับมือค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลที่ 2 ได้รับมงกุฎสายสะพายและเงิน 10,000 บาทนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 1 ค่ะ
หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง
และขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 9สำหรับผู้ชนะเลิศของเราในคืนนี้นะคะ18 มงกุฎที่แท้จริง
เพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือหนึ่งในใจ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เดี๋ยวให้พ่ออวยพรก่อน
พ่อกับแม่
ก็ แล้วก็ ให้มีความสุขมากๆ แล้วของขวัญที่ลูกให้พ่อกับแม่น้องไข่มุกก็ดีใจนะ ดีใจมากขอให้ลูกมีความสุขแล้วกันนะทั้ง ทุกคนที่มาร่วมงานด้วยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้ที่มาร่วมอวยพรเอา
Day to you.
ค่ะพี่โอมก็เป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เราโตมาด้วยกันค่ะ โตมาตั้งแต่สมัยเด็ก ๆ เลย แล้วก็ถึงวันนี้วันที่พี่โอมเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างมากแล้ว พี่โอมก็ยังไม่ลืมน้องนะคะ ก็ยังนึกถึงน้องตลอดนะคะ วันนี้ก็ขอให้พี่โอมมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ก็วันนี้วันเกิดพี่โอมเนาะเบนก็อยากจะอวยพรให้พี่โอมมีความสุขมากๆ แล้วพักผ่อนเยอะๆ ยังไงก็ตามเบนก็อยู่กับพี่โอมตลอด
ที่ร้านทำงานกับโอมคือแบบ happy อ่ะมันเป็นงานที่สนุกมากเหมือนไม่ได้ทำงาน ทุกคนรอบตัวก็คือยังไงก็รักโอมอยู่แล้ว ขอให้โอมรักษาสุขภาพด้วยเด้อ
Happy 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 Birthday พี่โอม รักมาก วันนี้ แต่งขนาดนี้ฆ่ากูเถอะ คือรู้จักพี่โอมตั้งแต่มต้น ตั้งแต่อายุ 13 หาผู้ชายถูกใจไม่มี ตอนนี้อายุ 32 แล้ว ก็ยังคบกันอยู่ แล้วพาไปเที่ยวชมพู